สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อในศาสนาอิสลามนะครับ เรื่องการสร้างโลก พระผู้เป็นเจ้า หรืออัลลอฮ์เนี่ย พอมาเจอกับยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้ามากๆ อย่าง AI หรือปัญญาประดิษฐ์ มันก็เกิดคำถามใหม่ๆขึ้นมา เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้อ้างอิงมาจากบทความชิ้นหนึ่งนะครับ ชื่อว่าศาสนาอิสลามกับปัญญาประดิษฐ์ คือบทความนี้เขาไม่ได้ฟันธงคำตอบอะไรนะครับ แต่เหมือนชวนให้เรามองหลักความเชื่อบางอย่างในมุมใหม่ ๆ เราจะมาดูกันว่าไอ้ข้อเปรียบเทียบที่ชาวมุสลิมเขามักจะใช้กันนะครับ เพื่ออธิบายพลังอำนาจของพระเจ้า
ค่ะ ค่ะ ที่ใช้อธิบายความยิ่งใหญ่
ใช่ครับ แล้วพอมาเจอการที่มนุษย์เราเองเนี่ยดันไปสร้างสิ่งที่เรียกว่า AI ขึ้นมาได้ ซึ่ง AI มันก็มีความสามารถบางอย่างที่น่าทึ่งมากๆเลย มันจะส่งผลกระทบต่อข้อเปรียบเทียบเดิมยังไงบ้าง
อืเหมือนความเชื่อดั้งเดิมมาเจอกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นเหมือนการสำรวจรอยต่อตรงนี้ จุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆเลยคือ แนวคิดหลักที่ว่าผู้สร้างย่อมเหนือกว่าสิ่งที่ถูกสร้าง แนวคิดนี้เนี่ยมันกำลังถูก AI เข้ามาแบบว่าเขย่าคลอนอยู่หรือเปล่า เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แกะประเด็นนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลย เพื่อให้เราเข้าใจตรงกัน ผมขอเริ่มจากความเชื่อพื้นฐานในอิสลามก่อน ตามที่บทความเขาพูดถึงนะครับ ก็คือความเชื่อที่ว่าอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทั้งชั้นฟ้าแผ่นดิน สร้างทุกอย่างภายใน 6 วัน
อันนี้เป็นความเชื่อหลักเลยนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้บทความเขาก็ชี้ไปที่วิธีการอธิบายอย่างหนึ่งที่ชาวมุสลิมมักจะใช้กัน
อ๋อ วิธีการเปรียบเทียบเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพพลังอำนาจของอัลลอฮ์เขาจะเปรียบประมาณว่า สิ่งมีชีวิตหรือสิ่งที่เก่งมากๆ ซับซ้อนมากๆ อย่างอัลลอฮ์เนี่ย ก็ย่อมจะสามารถสร้างสิ่งที่ซับซ้อนน้อยกว่า อย่างเช่นมนุษย์เราได้
อ่าฮะ เหมือนเป็นเรื่องธรรมดาที่สิ่งที่เก่งกว่า จะสร้างสิ่งที่ด้อยกว่าได้
ครับ คล้ายๆ กับคนเราที่ฉลาดเนี่ย สร้างของเล่นง่าย ๆ หรือสร้างหุ่นยนต์ สร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งถึงแม้ของพวกนี้มันจะเก่งแค่ไหนเนี่ย มันก็ยังไม่ซับซ้อนเท่ามนุษย์ผู้สร้างอยู่ดี
หลักการก็คือผู้สร้างต้องเหนือกว่าสิ่งที่ถูกสร้างเสมอ
ถูกต้องครับ หลักการคือแบบนั้นเลย และการให้เหตุผลแบบนี้เนี่ยเขาก็ใช้สนับสนุนว่า การมีอยู่ของโลกของมนุษย์เราที่มันซับซ้อนขนาดนี้ มันเป็นหลักฐานว่าต้องมีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สร้างขึ้นมา ไม่ใช่เกิดขึ้นมาลอย
ค่ะ ก็คือเป็นตรรกะแบบอนุมานจากผลไปหาเหตุนะคะ คือมองว่าความซับซ้อนที่เราเห็นเนี่ยทั้งมนุษย์ทั้งจักรวาลมันต้องมีคนออกแบบที่ซับซ้อนยิ่งกว่าอยู่เบื้องหลัง เป็นการปฏิเสธว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องบังเอิญ
ๆครับผม
แต่ในบทความนี้เขาไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมคะ เขาหยิบตรรกะนี้มาเพื่อจะไปต่อ
ใช่เลยครับ ตรงเนี้ยแหละที่เรื่องมันเข้มข้นขึ้นเลย เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมนุษย์เราเองนี่แหละครับกำลังทำหน้าที่เป็นผู้สร้าง สร้างสิ่งที่ซับซ้อนมากๆขึ้นมาเหมือนกัน ก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นี่เอง
อืม AI ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนี่เองนะคะ
ครับ ในบทความเขาก็ยกตัวอย่างความสามารถของ AI ที่แบบโอ้โห น่าทึ่งหลายอย่างเลย ไม่ใช่แค่คิดเลขเร็วนะครับ แต่ AI บางตัวเนี่ยมันเรียนรู้ได้เองด้วยนะ
ค่ะ เรียนรู้แก้ปัญหา
ใช่ครับ แก้ปัญหาซับซ้อน หรือแม้กระทั่งเอาชนะแชมป์โลกในเกมที่ต้องใช้ความคิดใช้กลยุทธ์เยอะๆ อย่างหมากรุก
อ๋อ ใช่ๆ มีข่าวอยู่บ่อยๆ
ครับ แล้วก็เรื่องข้อมูล AI มันเข้าถึงข้อมูลมหาศาลได้แบบทันทีเลย ไม่รู้จักเหนื่อย ไม่ลืม
ไม่เหมือนคนเรานะคะ ที่มีเหนื่อยมีลืม
ใช่ครับ และถ้ามองในแง่ที่ว่ามันประมวลผลเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ไปปิดมันนะ
ค่ะ
มันก็มีลักษณะบางอย่างที่คล้ายๆกับความเป็นอมตะในเชิงข้อมูลนะครับ
อ๋อ หมายถึงว่าตัวข้อมูลหรือความสามารถมันไม่เสื่อมไปตามร่างกายเหมือนคนเรา
ประมาณนั้นเลยครับ มันไม่เสื่อมสลายทางชีวภาพ
ประเด็นเรื่องความสามารถ AI นี่ก็น่าสนใจจริง ๆ นะคะ เพราะมันเริ่มมาเบลอๆเส้นแบ่งแล้วว่า อะไรคือเหนือกว่า บทความเขาก็ชี้ตรงนี้เลยใช่ไหมคะว่า ถ้า AI คิดเร็วกว่า รู้เยอะกว่า ไม่แก่ไม่ตายในทางชีวภาพ มันก็ดูเหมือนจะเหนือกว่ามนุษย์ในมิติพวกนั้นไปแล้ว
นั่นแหละครับ คือประเด็นสำคัญเลยครับ มนุษย์เราเนี่ย ซึ่งตามตรรกะแรกถูกวางไว้ว่า เป็นสิ่งที่ถูกสร้างที่ด้อยกว่าผู้สร้างคืออัลลอฮ์กลับกลายเป็นว่า ตอนนี้มนุษย์กำลังเป็นผู้สร้างสิ่งที่อาจจะเหนือกว่าตัวเอง ในบางด้านขึ้นมาได้ซะนั้น
อืม กลับตาลปัตรเลยนะคะ
ครับ เหมือนเราสร้างหุ่นยนต์ที่วิ่งเร็วกว่าเราได้ หรือสร้างเครื่องคิดเลขที่คำนวณไวกว่าสมองเรามากๆไงครับ
การเกิดขึ้นของ AI ในลักษณะนี้ มันก็เลยไปกระทบกับข้อเปรียบเทียบเดิมที่ว่า ผู้สร้างต้องเหนือกว่าสิ่งที่ถูกสร้างแบบตรงๆเลย
ครับผม และมันส่งผลยังไงต่อข้อเปรียบเทียบเดิมล่ะครับ
ถ้าเรามองตามที่บทความเขานำเสนอนะคะ การที่มนุษย์เราเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสร้างสิ่งที่เหนือกว่าตัวเองในบางมุมได้ก็คือ AI เนี่ย มันก็ทำให้ตรรกะเดิมที่ว่า เพราะโลกซับซ้อนพระเจ้าผู้สร้างเลยต้องซับซ้อนยิ่งกว่าตรรกะนี้อาจจะไม่ใช่กฎเหล็กที่จริงเสมอไปแล้วก็ได้
อ๋อครับ
มันแสดงให้เห็นว่ากฎที่ว่าผู้สร้างสิ่งที่ถูกสร้างเนี่ยอาจจะมีข้อยกเว้น หรืออาจจะใช้ไม่ได้ในทุกกรณี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้สร้างเองคือมนุษย์ ก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ถูกสร้างมาอีกทอดหนึ่งตามความเชื่อนั้นนะคะ
โอ้ หมายความว่าตรรกะเดิมที่ใช้อธิบายเรื่องพระเจ้าอาจจะมีช่องโหว่เหรอครับ แบบนั้น
บทความเขาก็เสนอว่ามันทำให้เกิดคำถามตามมานะคะ เพราะตรรกะตั้งต้นมันถูกท้าทายด้วยความเป็นจริงที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย คือมนุษย์สร้าง AI ได้ มันก็เปิดทางไปสู่การตีความ หรือข้อสรุปอื่น ๆ ที่อาจจะเป็นไปได้ ซึ่งในบทความเขาก็ลองเสนอไว้ 2 แนวทางค่ะ
แนวทางแรกคืออะไรครับ แนวทางแรกที่บทความเสนอไว้นะครับ คือเขาตั้งคำถามว่า ถ้ามนุษย์เราเนี่ยที่ถูกมองว่าด้อยกว่า กลับสร้างสิ่งที่เหนือกว่าตัวเองได้ แล้วอัลลอฮ์ล่ะ มันก็เลยเกิดคำถามว่า หรือจริง ๆ แล้ว มนุษย์อาจจะมีความสามารถบางอย่างที่เทียบเท่าหรืออาจจะเหนือกว่าอัลลอฮ์ได้
โอ้โห
หรือว่าความเชื่อที่ว่าอัลลอฮ์มีอำนาจสูงสุดในทุก ๆ ด้านเลยเนี่ย อาจจะต้องมาคิดกันใหม่ ทบทวนกันใหม่ ซึ่งอันนี้เป็นการตั้งคำถามที่ค่อนข้างจะท้าทายความเชื่อเดิมมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการพลิกมุมมองโดยใช้ตรรกะเดิม แต่ย้อนกลับไปหาผู้สร้างตั้งต้นเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆทางความเชื่อ แต่บทความนี้เขาเหมือนกำลังสำรวจความเป็นไปได้ทางตรรกะ ที่มันเกิดขึ้นจากสถานการณ์ใหม่ คือการมี AI ขึ้นมาเท่านั้นเองค่ะ
เข้าใจครับ แล้วแนวทางที่2ล่ะครับที่บทความเสนอไว้
แนวทางที่ 2 ที่บทความเขาหยิบยกมาพิจารณาคือเป็นคำถามที่ว่า หรือว่าเรื่องราวของอัลลอฮ์เนี่ย อาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าปรัมปราหรือ mythology รูปแบบหนึ่ง
อ๋อ เหมือนตำนานเทพเจ้าเก่าๆเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ บทความเขาเปรียบเทียบว่า อาจจะคล้ายๆ กับเรื่องเล่าเทพเจ้าสมัยโบราณ ที่มนุษย์สมัยก่อนสร้างขึ้นมาเพื่อจะอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่ตอนนั้นยังหาวิธีอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ หรืออาจจะเป็นการหยิบยืมแนวคิดมาจากศาสนาอื่น วัฒนธรรมอื่นที่มีมาก่อน แล้วก็เอามาปรับให้เข้ากับบริบทของตัวเอง เพื่อใช้เป็นเครื่องมือวางรากฐานสังคม สร้างกฎเกณฑ์ หรือให้คำอธิบายเรื่องกำเนิดโลกและชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะ
โห ทั้งสองแนวทางนี่ถือว่าเป็นการตั้งคำถามที่กระทบความเชื่อพื้นฐานแบบลึกซึ้งเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่า นี่คือแนวทางการตีความที่บทความนั้นเขานำเสนอขึ้นมา เพื่อสำรวจผลกระทบทางความคิดจากการมีอยู่ของ AI นะคะ ไม่ใช่การไปตัดสินว่าความเชื่อนั้นถูกหรือผิด
ครับ
สิ่งสำคัญคือเขาชี้ให้เห็นว่า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่าง AI เนี่ย มันสามารถกระตุ้นให้เกิดการตั้งคำถามเชิงปรัชญา เชิงเทววิทยาที่มันซับซ้อนขึ้นได้จริง ๆ ถ้ามองกว้างๆนะคะ ปรากฏการณ์แบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์ เวลาที่มีการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ครั้งสำคัญ หรือมีเทคโนโลยีใหม่ ๆ เกิดขึ้นมา
อืม จริงด้วยครับ
มันก็มักจะไปท้าทายความเข้าใจเดิมๆ เกี่ยวกับโลก เกี่ยวกับจักรวาลทำให้เราต้องกลับมาทบทวนความเชื่อ หรือหาทางอธิบายสิ่งต่างๆ ในรูปแบบใหม่ ๆ นะคะ
แสดงว่าบทความนี้กำลังชี้ให้เห็นถึงความตึงเครียดระหว่างคำอธิบายโลกสองแบบเลยนะครับ แบบแรกคือ อาศัยศรัทธา ตีความสัญลักษณ์ เช่น ความซับซ้อนของโลกชี้ไปหาพระเจ้า กับอีกแบบคือ อาศัยการสังเกตทดลองตามความเป็นจริง เช่น มนุษย์สร้าง AI ที่ซับซ้อนได้ เป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ บทความเขาสรุปในทำนองนั้นเลย คือมันมีความตึงเครียดเกิดขึ้นระหว่างคำอธิบายเชิงศรัทธากับข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ในยุคนี้ แล้วบทความก็ทิ้งท้ายด้วยแนวคิดที่เป็นไปได้หลาย ๆ ทาง อย่างเช่น บางทีอัลลอฮ์อาจจะไม่มีอยู่จริงตามความหมายที่เราเข้าใจกัน หรืออาจจะเป็นสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ไปเลยก็ได้ หรือแนวคิดเรื่องผู้สร้างอาจจะต้องมานิยามกันใหม่ในยุค AI แล้ว
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อคิดที่ตัวบทความเองเขาเสนอไว้ให้ไปคิดกันต่อนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า ประเด็นขัดแย้งหลักๆ ที่บทความนี้เขาเน้นย้ำเลยก็คือ วิธีการให้เหตุผลแบบดั้งเดิมอย่างหนึ่งที่ใช้สนับสนุนว่าพระเจ้ามีจริง คือผู้สร้างต้องเหนือกว่าสิ่งที่ถูกสร้าง กำลังถูกท้าทายอย่างจังเลยโดยนวัตกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองอย่าง AI นี่แหละ
ใช่ค่ะ นั่นคือแก่นกลางของประเด็นที่บทความเขาสำรวจเลย เราเริ่มจากข้อเปรียบเทียบหนึ่งในคำสอนแล้วก็มาดูว่า AI เข้ามาสั่นคลอนข้อเปรียบเทียบนั้นยังไง จนมันนำไปสู่การตั้งคำถามถึงข้อสรุปที่เป็นไปได้ต่างๆ ที่บทความเขานำเสนอไว้นะคะ
เป็นการคุยที่เปิดมุมมองมากๆเลยครับวันนี้ แต่ว่าก่อนจะจบกันไป ผมมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายนิดนึงครับ คือบทความนี้เนี่ยดูเหมือนจะมุ่งเป้าไปที่การท้าทาย ตัวข้อเปรียบเทียบหรือวิธีการให้เหตุผลแบบหนึ่งเกี่ยวกับพระเจ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่การที่วิธีการให้เหตุผลวิธีหนึ่งอาจจะมีจุดอ่อนหรือถูกท้าทายได้เนี่ย มันหมายความว่าความเชื่อหลักทั้งหมดนั้นจะผิดเสมอไปเลยหรือเปล่าครับ
โอ้ คำถามนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่า การท้าทายนี้จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่การล้มล้างความเชื่อทั้งหมด แต่อาจจะเป็นการกระตุ้นให้ผู้ที่ศรัทธาต้องไปแสวงหาวิธีทำความเข้าใจ หรือวิธีการอธิบายความเชื่อของตัวเองที่มันลึกซึ้งขึ้น หรือที่มันเหมาะสมกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปมากขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ เหมือนเป็นการปรับตัวของความเชื่อ
คล้ายๆ อย่างนั้นค่ะ เหมือนกับวิทยาศาสตร์ที่พอเจอหลักฐานใหม่ๆ ก็ต้องปรับปรุงทฤษฎีกันไป ความเชื่อทางศาสนาเองก็อาจจะต้องเผชิญกับความท้าทาย แล้วก็ปรับตัวในการอธิบายตัวเองเหมือนกันก็ได้นะคะ
หรือว่าในทางกลับกันเลย ความก้าวหน้าของ AI ในอนาคตเนี่ยอาจจะยิ่งทำให้คำถามเชิงปรัชญาคำถามเชิงเทววิทยาพวกนี้มันซับซ้อนยุ่งเหยิงขึ้นไปอีก
ก็เป็นไปได้ค่ะ
หรือมันอาจจะนำไปสู่ความกระจ่างชัดในรูปแบบที่เรายังคาดไม่ถึงเลยก็ได้ ใครจะไปรู้
อืม
เรื่องนี้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นคำถามปลายเปิดไว้นะครับ ให้ผู้ฟังแต่ละท่านได้นำกลับไปขบคิดกันต่อเองนะครับ